สวัสดีครับมาพบกับช่องวัยรุ่นสายแบกแล้วครับวันนี้ก็จะมาเติมน้ำยาแอร์นะครับพอดีแอร์น่าจะรั่วแล้วครับ อยู่ตรงพันท้าย พี่เขาคิดไป400ครับที่นี่ นะครับ อยู่ เลยวัดบ้านไร่มาอยู่ซ้ายมือครับผม เยื้องๆกับเลยซีเจมา อาจจะห้วยแหละ อาจจะห้วยอยู่เหรอ
ตอนรั่ว
กำลังเติมนะครับ เย็นอยู่